สวัสดีครับวันนี้อยู่กับนายวีหกล้อซิ่งครับผม วันนี้ก็เอา มวยถูกคู่นะ จะเรียกว่ามวยถูกคู่ก็ได้นะครับผม เอา หกล้อขนาดเล็กนะเพราะไม่เล็กหรอกขนาดกลางครับ เขาเรียกว่าขนาดกลางครับ มาขน ขนหินทอยนะทอยตามสวนนะพี่น้อง นี่ครับป่ามะนาวครับวันนี้เอาเจ้า Next Generation ตัวเล็กครับ มาทอยหินครับ ขุดเอ่อเป็นขุดคูของคณะเสร็จแล้วนะ แต่ตอนนี้ เจ้าของก็อยากทอยหินออก ไปปูทางหน้าบ้านครับทางสวนเทเยอะจัดครับ หลายเที่ยวครับ เราอยากขุดออกสักหน่อยครับตอนนี้มันสูงนะน้ำขัง วงกีก็ค่อนข้างใช้ได้นะพี่น้องใหญ่ใช้ได้นะ ครับโดยจานครับจานจุ๊บครับ หกล้อก็ไม่เล็กนะครับขนาดกลางแล้วพี่น้อง ไซส์กำลังพอดีครับ เครื่องเสียงเครื่องนี่นิ่มนวลมากนะ แจ๋วเลยพี่น้องเอ้ย ครับมะนาวครับโอ้โห มะนาวเขา โดกจัดนะ กับสวนครับ เนื้อที่ตอนนี้ประมาณยี่สิบไร่ครับป่ามะนาวครับสุดจัดครับ มาดูมุมนี้กันหน่อยนะ เป็นทีมงานโชคนิธิครับผม งานแบบนี้รถเล็กชอบครับ หน้างานแบบนี้รถใหญ่กินยากนะรถเล็กสบายครับงานแบบนี้ ใช้โหมดธรรมดานะครับ เร่งนิ่มๆครับประหยัดน้ำมันครับ ฟ้าก็มืดมาอีกแล้วครับ งานหน้าฝนครับ ตอนนี้แกะกล่องมาครับผม กี่ชั่วโมงไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่าไม่ได้ดูครับคนขับขับอยู่ครับ ไม่ป้ายแดงแกะกล่องมาประมาณเอ่อหนึ่งเดือนครับจากแคทเทอร์พิล่าครับผม ถือว่าเร็วคล่องตัวใช้ได้อยู่ครับ รุ่นนี้ มุ้งกีก็ โอเคครับกำลังพอดีครับ เสียงออกถอยนี่เป็นเอกลักษณ์ของแคทนะครับ ถือว่าสุดจัดครับ งานชั่วโมงครับผม งานชั่วโมงทอยหินครับ สนใจติดต่อได้ครับผมทีมงานโชคนิธิครับ รถเล็กขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่เรามีให้บริการหมดครับ งานเล็กงานใหญ่เรียกใช้ได้ครับผม เบอร์ศูนย์แปดเจ็ดเก้าห้าหกห้าสองสองเจ็ดครับผมเสียล้านครับ โทรได้ครับผม มีงานเรียกใช้เราได้ครับ รับขนย้าย งานลอก คลองครับ หรือว่าจะเป็นเอ่อ โคกหนองนาเราก็ทำนะครับ วิ่งดินขุดสระถมที่หินดินทรายโทรหาเราได้ครับผม ครับก็คลิปนี้ขอจบไปเท่านี้ครับไปเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ